หนึ่งเดียวในโลกมาถึงหน้างานก็หมานเลย ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะต้องบอกว่าหนึ่งเดียวในโลกจริงๆเด้อพี่น้องอีหล่าน้อยเฮาพอมาถึงงานเนาะครับผมเนาะก็มีพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี มารอเพื่อจะขอถ่ายรูปเพื่อจะขอลายเซ็นเพื่อที่จะมาให้รางวัลเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เกิดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแต่เกิดขึ้นเป็นสิบสิบครั้งแล้วนะครับผมถ้าผู้ใดได้ติดตามอีหล่าน้อยเฮาอีหลีอ่าได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีหลีจะรู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นสิบสิบครั้งแล้วซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นกับทางพ่อตุและก็ครอบครัวนะครับผมเนาะพ่อตุนี่บ่าวอีสานจำได้ว่าน่าจะเคยเจอกันที่บ้านอีหล่าน้อยเฮามื้อนั้นพ่อตุมาหาอีหล่าน้อยอยู่บ้านและก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่พี่น้องกับทางพ่อตุและก็ทางครอบครัวนะครับผมเนาะซึ่งพ่อตุเพิ่นก็บ่สบายล่ะพี่น้องเพิ่นน่าจะมีเนื้องอกหรือมีตุ่มอิหยังเกิดขึ้นที่ฝ่ามือเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องอ่าเพิ่นก็ได้มีโอกาสได้พบพ้ออีหล่าน้อยเพิ่นก็เลยขอจับมืออีหล่าน้อยแล้วก็เหมือนกับอธิษฐานเนาะครับผมเนาะอธิษฐานว่าขอให้อ่ามือพ่อหายขอให้บ่ได้ผ่าเพราะหมอนัดผ่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับผมเนาะนัดวันเป็นที่เรียบร้อยที่จะต้องผ่าซึ่งหลังจากมื้อนะครับผมเนาะที่เพิ่นได้จับมืออีหล่าน้อยแล้วก็ได้อธิษฐานกับอีหล่าน้อยเฮาปรากฏว่าพี่น้องตุ่มที่ฝ่ามือเนาะครับผมเนาะเริ่มยุบพี่น้องเริ่มน้อยลงเริ่มยุบลงยุบลงเรื่อยๆซึ่งที่บ่าวอีสานได้เจอกับทางพ่อตุแล้วก็ครอบครัวล่าสุดอยู่บ้านอีหล่าอ่าอาการเริ่มดีขึ้นเนาะครับผมเนาะพ่อตุก็บอกว่าบ่ฮู้ว่าสิได้ผ่าบ่แต่ว่าหมอนัดผ่าแล้วแต่รู้สึกว่ามันบ่เจ็บมันไม่เจ็บเหมือนเก่าซึ่งทางพ่อตุเพิ่นก็เอานิ้วเนาะครับผมเนาะจิ้มจิ้มจิ้มตุ่มนั้นอยู่กลางฝ่ามือให้เบิ่งเลยเพิ่นว่าแต่ก่อนจิ้มเนี่ยมันเจ็บเนาะครับผมเนาะแต่พอได้อ่าอธิษฐานแล้วหรือได้จับมือกับอีหล่าน้อยเฮาแล้วแล้วพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อเป็นความเชื่อส่วนตัวนี่พี่น้องต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับผมเนาะอันนี้เป็นความเชื่อของทางพ่อตุและครอบครัวเพิ่นเพิ่นก็จิ้มจิ้มจิ้มให้เบิ่งเลยเพิ่นก็บอกว่ามันบ่รู้สึกเจ็บเลยณขนาดนี้และเหมือนกับพ่อตุว่าเนาะครับผมเนาะถ้ามือบ่ได้ผ่าถ้ามันหายดี จะเอารางวัลมาให้อีหล่าน้อยเฮาหมื่นหนึ่งพี่น้อง ซึ่งมื้อคืนนี้พ่อตุ๊ก็ได้ทำตามคำพูด ได้ทำตามคำสัญญาแล้วเราเนาะครับผมเนาะว่าถ้ามือหายจะนำรางวัล หนึ่งหมื่น บาทมามอบให้อีหล่าน้อยเฮา ซึ่งในคลิปเนาะครับผมเนาะทางอ่าภรรยาของพ่อตุ๊เองอ่าบอกว่าไม่ได้ผ่านะครับผมเนาะมือหายไปเองพี่น้องตุ่มนั่นหายไปเอง ทั้งๆที่หมอนัดผ่าแล้ว แต่อยู่มาวันหนึ่งพี่น้องมันหายไปเอง อันนี้ก็ต้องว่าอัศจรรย์เนาะครับผมเนาะต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่ออยู่เด้พี่น้องพ่อตู่เพิ่นก็เลยมีความเกิดความฮักความศรัทธาเนาะครับผมเนาะในตัวอีหล่าน้อยเฮาความรักความเอ็นดูอ่าความศรัทธาความเชื่อของเพิ่นอันนั้นคือความเชื่อของเพิ่นอยากพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้นำกันบางส่วนบางตอนเนาะครับผมเนาะที่พ่อตุ๊เพิ่นได้มามอบอ่ารางวัลอ่าตามสัญญาที่เพิ่นได้ลั่นวาจาไว้กับอีหล่าน้อยเฮาบรรยากาศจะเป็นแบบใดอยากพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้นำกันเดี๋ยวจั่งกลับมาคุยกันต่อครับ
มาเราถ่าย
นี่นี่มาพี่
มาเราถ่ายคู่สองคนเรา
พ่อกับแม่มาจาก
ก็จะภูเก็ตจำแม่ได้ว่าที่แม่แม่ไปหาทุกปีอะ
ภูเก็ต แม่ไปหาอยู่บ้านพุ่นนะครับ
เอารูปให้เพิ่นเบิ่งหูดอกเพิ่นก็อยู่เห็นเอาจับดู
แม่ขอถ่ายคู่หน่อยคนรอ
นี่ คนละข้าง
ครับได้เลยครับ
เล็ก
เดี๋ยวให้น้องเฮ็ดมาอะไรให้
เออ เดี๋ยวเอามือ มาไล่ลูก
ครับ มารอบ่กลับภูเก็ตสิกลับมื้ออื่น
อ่ะ
ครับ
มือมาล่อนี่ปกติสิไปบ้านน้องอะ
ครับ
แต่ว่าพวกนี้ก็เลยมาล่อน้องอยู่พี่ว่าว่ามาบ้านเจ้าของ
ฮัลโหลแล้ว
เอารูปนั่นให้น้องเบิ่งแน่น้องก็สิจับ
ด่วน
เบิ่งแล้วเฮ็ดอ๋อจำได้เอาเอาไปหาลูกไป
พ่อให้รู้
อันนี้มาไล่ลูกให้มือหนึ่ง
ว้าว
อุตส่าห์มาล่อนะนี่แม่ให้ย่านบ่นั่นอยู่
เมื่อหาย
หายแล้วหายเลยเห็นบ่
เมื่อบ่หาย บ่ได้บ่ได้ไป
หมอนอิงมือน่ะเป็นนู่นหมอนัดพา
มื้อนึง บ่ได้ไป บ่ได้ไปศรีสะเกษ
เอาไปมาไปจับมือน้องกลับไปโทรไปไปยกเลิกหมอว่า
พ่อมาลัดอยู่นี่ อื่น เดี๋ยวสิไปอยู่หน้าห้านให้ติ๊บอีกอยู่
ได้ได้บอกมันหาย
พ่อกับแม่มายืน
หากเพลงห้างลูกสาวตัวลูก
ยืนรออีกตั้งแต่โดนมาอยู่อยู่กับพ่ออยู่ <laughs>
เอาไอ้ไอ้
พ่อกับแม่ซื้อหยังจ้ะ
ทุกปีทุกปีไปพูดฮะ
พ่อกับแม่ซื้อหยังจ้ะ
ฮะ
พ่อตุน้อยภูเก็ต
ไม่เขียนว่าอะไรจ๊ะ
ภูเก็ตเออ
พ่อตุแม่น้อยภูเก็ต
โอเคครับพ่อตุแม่น้อยภูเก็ต
โอ้ยลืมหมอนอิงตัวคนคนบ้านเดียวกันน้องบัวลำพูจำได้อยู่ให้เพิ่นห้าร้อยอยู่
อืม
หมอนอิง
เดี๋ยวพ่อกับแม่อยู่คนละข้างเด้อ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้ลูกอ่ะ
มาแล้ว
มาแล้วป๊าดเป็นหมื่นเลย
เรา ไปอันไหนกันเด้อกลับแล้ว
<laughs>
เวลาจับนี่ให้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 แม่ป้าแน่
หมอนอิงใช่เหรอเอาไทยเนี่ยนะจุดไหนไทยอยู่หมอนอิงเอาคนบ้านเดียวกันน้องบัวลำพูกัน
เพิ่นอยากขายหาขายได้จังไดก็เออเอาเอาลูกจับ
ว้าว
ถึงห้าร้อยบ่มึงรู้หมอนอิงมาเบิ่งให้ผม
ยับไปเต้ได้ลูกเลย ขอให้แม่ขายอากันล่ะ
จับให้แม่ เออเอออันนี้นี่ของแม่อ่ะ
เป็นพี่สาวเลย
ถึงห้าบ่ลูกถึงห้าบ่
นั่นแหละให้ลูกนี่เด้อเด้อนี่อ่ะ
ค่ะพ่อเกินจะเกินจะบ่เป็นหยัง
ถึงถึงถึงบ่
ป้า จับมือลูกบ่ให้น้ำเนี่ยดอกป้า
<laughs>
มันถึงบ่ล่ะนั่นน่ะ
บ่ให้น้ำเนี่ยดอก อันนี้พี่สาว พี่สาว
สามโมงกี่โมง ก็ไปทุกปี ผมไปบ้านทุกปี เอาเลยกัน
มามาไปมาพูดนี่
เถอะ
อุ้งอิงอุ้งอิง
ครับพี่น้องเบิ่งแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดกันแหน่เนาะครับผมเนาะ ใช้คำว่าปาฏิหาริย์ได้บ่พี่น้องสำหรับเหตุการณ์นี้ที่เกิดกับทางพ่อตุ๊เนาะครับผมเนาะ จากที่หมอนัดวันผ่ามือให้แล้ว แต่อยู่มาดีดีอยู่มามื้อหนึ่ง มือเนาะครับผมเนาะอาการนั้นกลับหายไปเองและยุบหายไปเอง อันนี้มันก็เป็นตาเหลือเชื่อเดะพี่น้อง แต่มันคือเหตุการณ์จริงเนาะครับผมเนาะยืนยันจากทางพ่อตุ๊แล้วก็บ่าวอีสานก็ได้อยู่ในเหตุการณ์คือกันพ่อตุ๊ตอนนั้น ตอนนั้นที่พ่อตุ๊มามันยังไม่ได้หายดีนะครับผมเนาะแต่อาการเจ็บมันไม่มีแล้ว มันยังเป็นตุ่มแบบอยู่กลางฝ่ามืออยู่ ซึ่งจำบ่ได้อีหลีว่ามื้อนั้นพ่อตุ๊ได้ให้รางวัลบ่าวอีสานบ่เนาะครับผมเนาะได้ให้รางวัลน้ำใจ กำลังใจเนาะครับผมเนาะแต่ ทางพ่อตุ๊ก็ได้ให้กำลังใจบ่าวอีสานบอกว่าให้กำลังใจคนบ้านเดียวกันเนาะครับผมเนาะเพราะว่าทางพ่อตุ๊เพิ่นก็เป็นคนจังหวัดหนองบัวลำภูเหมือนกันแต่ไปอยู่ที่ภูเก็ต ในฐานะบ่าวอีสานเป็น เอฟ ซี อีหล่าน้อยผู้หนึ่งนะครับผมเนาะก็ขอให้พ่อตุ๊สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเนาะอ่าอยู่เป็น เอฟ ซี อีหล่าน้อยเฮาแบบนี้ไปนานๆและก็อยู่คู่กับอีหล่าน้อยเฮาอยู่คู่กับแฟนคลับ เอฟ ซี อีหล่าน้อยเฮาแบบนี้ไปนานๆ เบิ่งอีหล่าน้อยเฮาแล้วก็มีความสุขแบบนี้ไปนานๆ พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะใช้คำว่าปาฏิหาริย์ได้บ่พี่น้องสำหรับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นกับทางพ่อตุ๊เองและก็ทางครอบครัวเอง น้องสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เนาะครับผมเนาะคอมเมนต์กันเข้ามาได้หลายพี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่าวอีสานจะย้ำเสมอ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเด้อพี่น้อง เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม